สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาอยู่กันกับดาดาอีกเช่นเคย ได้ยินไหมคะ อันนี้คือข้าวหลามค่ะ ให้ดูซิข้างในเป็นแบบ คุณคิดว่าถ้าข้าวหลามที่เราได้มาเนี่ย แล้วเขาไม่ได้กระเทาะให้เราเนาะเขาเรียกว่าอะไร เขาไม่ได้
เขาไม่ได้ปอก
เขาไม่ได้ปอกให้เรามาให้เป็นแบบปอกแล้วกินได้เลย เราจะกินได้หรือไม่ เดี๋ยวพ่อบ้านใจกล้าของเรานะคะ เอากระเด็นออกไปแล้วหนึ่งอัน <laughs> โอ้ยตอนแรกเรายังไม่รู้เลยว่าเฮ้ยจะกินได้ยังไงเนี่ย คิดว่าจะฟันฟันข้างๆแล้วกินได้เลย โอ้ถ้าไม่ใช่มืออาชีพนี่ขอบอกเลยนะคะว่าค่อนข้าง ยากอยู่ เดี๋ยวเราไปดูตอนท้ายเลยนะคะว่าพ่อบ้านใจกล้าของเราจะทำสำเร็จหรือไม่
บางแล้วลอกได้
อันนี้ได้แล้วนะคะ นี่คือวิธีผ่าข้าวหลามของเราจ้ะ นี่ขอบอกเลยนะว่าถ้าเราอยู่เองคนเดียวนะ เราไม่สามารถกินได้ มีดที่จะใช้นะคะ ก็ต้องค่อนข้างแข็งแรงมาก ถ้าต่างจังหวัดเขาจะมีมีดที่แข็งแรงเนาะหรือว่าคนที่แบบทำอาชีพปอกข้าวหลามทำข้าวหลามขายเนี่ยนะคะ โอ้เย่ชโยเราได้กินแล้วจ้า นี่คือวิธีปอกข้าวหลามนะคะ ถ้าใครไปซื้อมาแล้วเขาไม่ได้ปอกให้นะคะอู้น่ากินมากหนึ่งช็อตนะจ๊ะเฮ้ยหอมอ่ะเดี๋ยวลองก่อนนะ ขอบอกว่าอร่อยมาก อันนี้เอามาจากที่ไหนนะ
นครสวรรค์
อันนี้เอามาจากนครสวรรค์บ้านหนองเบนนะคะ ถ้าใครอยากจะทานก็ไปลองขับรถผ่านไปนะคะ หนองเบน นครสวรรค์นะคะ ก็ไปลองแวะซื้อกันนะคะ อร่อยมากค่ะ ไปทานแล้วนะคะ บ๊ายบาย